ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบลทุกท่านครับ กับผม นายไพศาล สาโล จบการศึกษาปริญญาตรี สาขาอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ ปัจจุบันเป็นครูกศน.ตำบล ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับกศน.ตำบลโนนค้อ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 บ้านหนองเม็ก ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ข้าพเจ้านั้นได้มีการดำเนินการรายงานฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการครบถ้วนทุกขั้นตอน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ได้มีการดำเนินงานรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน วิเคราะห์ข้อมูล บริบทสภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และมีการจัดทำแผนปฏิบัติงานสอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นของสำนักงานการศึกษานอกระบบ และได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าได้มีนักศึกษามีระดับ ม.ต้น และ ม.ปลาย จำนวนทั้งหมด 70 คน กศน.ตำบลโนนค้อนั้น ได้มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย สำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลให้กับนักศึกษาทุกคน ได้มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษาได้ทราบการเรียนรู้ของตัวเอง มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม เพื่อให้นักศึกษาได้ทราบในการพบกลุ่มทุกครั้ง นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นที่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าสอบปลายภาคตั้งแต่หนึ่งวิชาขึ้นไป รวมทั้ง ม.ต้น ม.ปลาย ร้อยละผู้เข้าสอบได้ร้อยละ 4.29 นักศึกษาร้อยละ 75 ที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนนั้น สอบ N-NET และ E-Exam รวมทั้งม.ต้น ม.ปลาย ได้เต็ม 100% มีการบันทึกผลการติดตามของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม ได้มีการติดตามอยู่บ้าน หรือว่าทางอินเทอร์เน็ต ไลน์ เฟซบุ๊ก เป็นต้นครับ ได้มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษา ครูผู้สอนในการมาพบกลุ่ม หรือจัดกิจกรรมทุกครั้งครับ มีการประเมินคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน ผลการประเมินในเอกสารบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ได้มีการติดตามการทำกิจกรรมกพช.ของนักศึกษาอย่างสม่ำเสมอ และมีขั้นตอนที่ชัดเจน มีสรุปรูปเล่มเป็นหลักฐาน ซึ่งจะปรากฏในการยื่นเอกสารขอจบของนักศึกษา จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น ที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน การปฏิบัติงานกับหน่วยงานอื่น 1. นักศึกษากศน.ตำบลโนนค้อ เข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ในบริเวณพื้นที่บ้านโนนค้อ 2. นักศึกษากศน.ตำบลโนนค้อ เข้าร่วมงานในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ได้มีการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน กศน.ตำบลโนนค้อ ได้มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เช่น โปรแกรม LMS Line Facebook Social เป็นต้น จากการประเมินคุณธรรม จริยธรรมของนักศึกษาทั้งหมดอยู่ในระดับดีมาก โดยมีพฤติกรรมของนักศึกษามีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านการคิดการปรับตัวเข้ากับสังคม เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการการใฝ่รู้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานใน 4 ภาคเรียนนั้น ทั้งระดับม.ต้น ม.ปลาย คิดเป็นร้อยละ 72.72 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคในรายวิชาบังคับนั้น รวมทั้งม.ต้น ม.ปลาย คิดเป็นร้อยละ 91.30 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ระดับม.ต้น เฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 89.18 ระดับม.ปลาย คิดเป็นร้อยละ 54.78 รวมทั้งสองระดับ คิดเป็นร้อยละ 61.37 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง 1. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ การทำบรรจุภัณฑ์อย่างง่าย ชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรช่างไฟฟ้าเบื้องต้น 2. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะด้านการส่งเสริมสุขภาพ ขยับกายสบายชีวี ประจำปีงบประมาณ 2566 ไตรมาส 1 2 ประจำภาคเรียนที่ 2/2565 3. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการสร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะในชุมชน 4. การจัดการกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการถอดบทเรียนการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน 4. การจัดการกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สรุปร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100% ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผลการดำเนินงาน 1. จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน 2. จำนวนผู้รับบริการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด 3. จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล 4. จำนวนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน 5. จำนวนผู้รับบริการหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย ค่าเป้าหมายตามแผน คิดเป็นร้อยละ 100% ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบลโนนค้อ กิจกรรมเพิ่มทักษะการอ่านการเขียนสู่การเรียนรู้ กศน.ตำบลโนนค้อ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลโนนค้อได้ส่งณัฐพลฟาร์มเข้าประกวดหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาคเอกชนดีเด่นระดับจังหวัดได้ดีเด่น เข้าสู่ระดับภาคได้ยอดเยี่ยม เข้าสู่ระดับประเทศอยู่ระหว่างการแข่งขัน เข้าร่วมงานสืบสานวัฒนธรรมและส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนอำเภอบุณฑริก ฉลองการจัดตั้งอำเภอบุณฑริกครบ 130 ปี เข้าร่วมการประเมินผลการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเข้ารับรางวัลยอดเยี่ยมประจำปี 2566 ระดับจังหวัดอุบลราชธานี นายวิชัย จันทศรี กำนันตำบลโนนค้อ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน มีผลการดำเนินงานโดยค่าเป้าหมาย และผลการดำเนินงาน คิดเป็นร้อยละ 100% ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดการผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การจัดการศึกษากศน.บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย Good Partnership โดยใช้กระบวนการดำเนินงานที่มีคุณภาพ PDCA กศน.ตำบลโนนค้อ จัดการศึกษาให้กับนักศึกษาอย่างทั่วถึง โดยจัดการศึกษาที่เข้าถึงความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง ภายใต้กรอบหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความยืดหยุ่นคล่องตัวตอบสนองความต้องการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับสภาพชีวิตความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ประชากรวัยแรงงาน การทำงานร่วมกับชุมชน และภาคีเครือข่าย ในส่วนของการสร้างภาคีเครือข่ายมุ่งเสริมสร้างพลังภาคีเครือข่ายการศึกษา หวังใช้เป็นกลไกการประสานพลังขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาให้มีความรู้ และสมรรถนะในการส่งเสริมสนับสนุนความร่วมมือในด้านจัดการศึกษาให้กับประชาชน ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. กลุ่มงานประชาสัมพันธ์ 2. กลุ่มงานอาชีพ 3. กลุ่มงานข้อมูล 4. กลุ่มงานลูกเสือและยุวกาชาด 5. กลุ่มงานดิจิทัลชุมชน ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอการปฏิบัติงานของพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินผลทุกท่านครับ